สวัสดีทุกท่านอีกเทื่อนึงนะครับ ผมมื้อนี้ในวันเสาร์ที่ 27 นะครับเด้อ 27 มกราคม 2567 นะครับ มื้อนี้เครื่องที่ 2 นะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นเพิ่งสั่งเข้ามานะครับโอนตังเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็น Casio นะครับเด้อแกะกล่อง Casio ไม่ใช่เขาบอกผิดแกะกล่องนะครับ Pastel Siamkey1 นะครับผมตัวนี้จะส่งไปที่คุณสุเทพนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรีนะครับการเคหะชลบุรีนะครับผมโอเคนะครับพร้อมหนังสือโน้ต แล้วก็ คู่มือภาษาไทยคือเก่านะครับ อันนี้แถมไปให้แล้วก็ขาตั้งนะครับ ในราคา 5,200 บาทเอาไปพร้อมเล่นนะครับผม เอา แกะกล่องครับ ไปเร็วๆจักหน่อยนะครับ ของแถมในกล่องครับ นอกจากหนังสือโน้ตหนังสือคู่มือแล้ว ก็มีสาย USB นะครับ แล้วก็ stand วางโน้ตเอาไว้นี่นะครับ พร้อมกับอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ เอาทางไหนล่ะคีย์บอร์ด โอเค เปิด USB ได้นะครับ ใส่ USB ได้ ใส่ MP3 แฟลชไดรฟ์ได้ นะครับ มีโลโก้พาสเทลนะครับ ด้านนี้เราก็จะเป็น รูอะแดปเตอร์ รู phone อันนี้รูเสียงนะครับก็จะใส่เป็นแจ็คตัวนี้ นะครับ แจ็คคือจังเขาเปิดซีดีเฮาเนี่ยครับ สมัยเก่า นะครับ ใส่เปิดซีดีเปิดนี่เป็นแดงขาวหรือดำดำแดงก็แล้วแต่นะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับผม ขนาดตัวมาตรฐานคีย์มาตรฐานนะครับ61 คีย์ เป็นคีย์บอร์ดซ้ำขนาดของคีย์บอร์ดทั่วไป นะครับ แกะอะแดปเตอร์ สินค้าใหม่มือนึงนะครับเด้อย้ำอีกทีนึง นะครับ ที่แกะนี่คือว่าเป็นอย่างเดียวครับจองเพื่อนก็อยากให้แกะเนาะรีวิวเช็ค นะครับ อยากให้เช็คอยากให้รีวิวเพื่อนก็เอาแกะให้เบิ้งนะครับ ทุกเครื่องไปเลยนะครับ ว่าบางท่านก็บ่อยากให้แกะก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผม <laughs> ส่งไปได้เป็นตัวเลยก็ได้ นะครับแต่เขาก็ต้องการเช็คเนาะว่า มันใช้ได้จริงๆนะครับว่ามันส่งไปฮอดแล้ว อันนั้นอันนี้บ่ติดบ่หยังนะครับ มันก็สิ บ่ค่อยโอเคปานใด เสียบปลั๊กนะครับ ปิด volume เสียบอะแดปเตอร์ เปิดสวิตช์ สังเกตไฟที่เครื่องมันก็สิแล่นนะครับ โอเคนะครับ ภาพเสียงชัดเจนเนาะ ที่นี่จะเป็นการเช็คนะครับ เช็คริมเช็คเสียง ถ้าเขาเสียบสายแจ็คนี่เมื่อกี้นะครับ เสียงลำโพงก็ดังปกตินะครับ แต่ถ้าเขาเสียบสายแรกรูที่2รูแจ็ค phone อะแจ็ค phone หน่อยนะครับ เสียงลำโพงเสียงบ่ดัง อันนี้เป็นการเช็คริมนะครับ ว่าใช้ได้ทุกริม มีริมบอดบ่ริมบ่ดังบ่ ชี้แจงทีนึงครับ คีย์บอร์ดเป็นระบบ touching นะครับ touching คือหยัง touching คือเขากดคอยเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันสิบ่ดังนะครับเขาต้องเพิ่มน้ำหนักของนิ้ว นะครับ อันนี้คือกด อันนี้คือกดให้ดังนะครับ แต่ถ้ากดคอยมันจะเป็น เห็นป่ะครับ มันเป็นระบบ touching คือน้ำหนักตามน้ำหนักมือเฮานะครับผม ตามน้ำหนักมือนะครับ หรือถ้าท่านใดบอกว่าบ่อยากให้มันเป็นจังซี่ กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม touch นี่มันสิดังซ้ำกันเบิดเลยครับ อันนี้มันสิดังแฮงซ้ำกันเบิดนะครับ แต่ว่า เราต้องการให้มัน เกิดความเสียงที่มันแบบว่าเป็นตามน้ำหนักมือเฮาเนาะ โอเคนะครับผมทดสอบนะครับ จังหวะเสียงเขาที่ใส่ตรงนี้นะครับ เสียงปุ๊บ1 3 4นะครับ เสียงออก เสียงเอกลักษณ์ของเขานะครับคือ1 3 4นะครับ หรือเป็นเสียงโหวต1 1 3 3หรือจะเป็น1นี่จะเป็น เสียงขลุ่ยนะครับ1 3 2 1 3 1 3 0นะครับ1 1 3 0จะเป็นซอ ซ้ายมือจะเป็นพิทเบน ผมเป็นเสียงซ้อนะครับผม ทีนี้ rhythm ก็คือปรับจังหวะนะครับ ตอนนี้เขากด rhythm มันจะอยู่ที่โบเลโรนะครับ000สตาร์ท กดตรงนี้กันนะครับ อย่าลืมครับ finger นะครับ กด finger ปุ๊บ ให้มีคอร์ดนะครับ ที่นี่เวลาการ save เสียงนะครับ ครูเตียงสิอธิบายวิธีการ save เสียงนะครับ ส่วนครูเตียงสิเอาเสียงซ้อนี่ ไว้ปุ่มแรกนะครับ ไว้ปุ่มแรก ไว้ไป M1 นี่ stereo นี่คือเขาสามารถ save ได้หมด4ปุ่มนะครับ M1 ก็คือ Memory 1 Memory 2 Memory 3 Memory 4 คุณสิใส่วิธีการก็คือเปิดจังหวะไว้ด้วย เปิดคอร์ดไว้ด้วยนะครับ นี่ ปุ่มแรกให้เป็นเสียงซอนนะครับเขาก็กด stereo ค้างไว้ M1 ทีนี้ปุ่มที่2คุณเตียงจะให้ มากดโทนครับ มากดโทน นะครับคุณเตียงจะเอาเป็นเสียงโหวตนะครับ1 3 3คุณเตียงกลับมากด stereo ค้างไว้ M2 นี่ก็ได้แล้วครับ เห็นป่ะครับมันก็บอก นี่ครับ จังหวะมันก็เล่นต่อเนื่องได้นะครับเพราะเขาต้องเวลาเขาสิบันทึกเขาต้องกดให้จังหวะให้เบสมันเล่นนะครับให้เบสเล่นไปนำเขากับบันทึกจังบันทึกนะครับ คันเขามาอยู่ซื่อเขาบันทึกปุ๊บ จังหวะก็จะเป็นคนละจังหวะนะเพราะต้องเล่นเปิดจังหวะไว้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับผมนี่จังหวะโบเลโร เอาไหม มาแล้วครับ ปุ่มที่3เสียเป็นเสียงออร์แกนนะครับมาปรับตรงนี้โทนแล้วก็ให้เป็นเสียงออร์แกนนะครับ1 3 4นะครับแล้วก็สโต M3 เปลี่ยนเสียง เห็นไหมครับ เปลี่ยนหนึ่ง วิธีการ save เสียงนะครับวิธีการ save เสียงลงปุ่มนะครับใส่ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเขาสิเล่นโซว่าเขาจะเล่นจังหวะอื่นเขาก็ต้องไป save จังหวะอื่นนะครับเล่นจังหวะหมอลำนะจังหวะที่คุณจะสิเปลี่ยนเป็นจังหวะหมอลำด้วยครับ จะเปลี่ยนเป็นจังหวะหมอลำนะครับคุณยังจะต้องมาเปิดให้หมอลำเล่นก่อนนะครับ เลือกจังหวะที่002ลำซิ่ง เฮ็ดคือเก่านะครับ finger คุณยัง save ไว้ปุ่มที่1ครับเสียงซอ มาปรับคือเก่าครับเสียง โหวต ปุ่มที่2ที่3ออร์แกนสโตค้าง3บัดนี้มาเล่นโซโล่ นะครับ เห็นป่ะครับ เปลี่ยนเสียงได้ นะครับผมประมาณนี้นะครับวิธีการ save เสียง save จังหวะนะครับผมเวลาเขาจะปิดเท่ากับปิด volume ลงก่อนแล้วก็ปิดสวิตช์ นะครับปิด volume ก่อนแล้วจึงปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับผมบ่แม่นเขาจะเสียบแซ่ไว้ตลอดเวลานะครับอ่ะโอเคนะครับถ้าสนใจติดต่อมานะครับเด้อเบอร์ครูเที่ยงนะครับ 0815747015นะครับ0815747015ท่านใดเบิ่งบ่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนนะครับเด้อกด YouTube หยุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเบิ่งนะครับแล้วค่อยจดเอาเลขนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับตัวนี้ส่งไปที่ชลบุรีนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ